สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงการสร้างบทความนะคะใน Joomla กันค่ะ หรือว่าตัวArticle นะคะ ก็ให้เราเปิด Joomla ขึ้นมาเลยค่ะ เปิดในส่วนของผู้ดูแลระบบนะคะ ก็คือ ในส่วน Administrator นะคะ จากนั้นนะคะไปที่เมนู Content นะคะ แล้วก็คลิกที่ Article นะคะ จากนั้นก็รอตัวโปรแกรมประมวลผลสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อเรามีการติดตั้งตัว Joomla ใหม่ๆค่ะ หรือว่ามีการเริ่มสร้างเว็บไซต์ใหม่ๆ มันจะยังไม่มีบทความ มันก็จะโล่งๆแบบนี้นะคะ ค่ะ ให้เราคลิกที่ New เลยค่ะ เพราะว่าเราจะมาสร้างกัน รอมันสักครู่นึงนะคะ เครื่องใหม่ช้าค่ะ เมื่อมาแล้วนะคะ ก็ จะเป็นในฟอร์มของให้เราเขียนบทความนะคะ ในส่วนของ title ก็จะเป็นเหมือนชื่อบทความค่ะ อย่างเช่น เราจะเขียนชื่ออะไร อย่างเช่น ไม่ใช้คำว่ารีแล้วก็ ใช้คำว่าทดสอบดีกว่า ภาษาไทยก็ได้ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลง ทดสอบนะคะ ส่วน Article นี่ก็คือ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะรันให้เราอัตโนมัติ หรือว่าจะใส่ก็ได้ อย่างเช่นถ้าเป็นหัวข้อเป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะต้อง แปลงเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มาใส่เป็นอย่างเงี้ย มาใส่ในช่องเนี้ยค่ะ ก็อย่างอันนี้เป็นทดสอบใช่ไหมคะ ใน LL ตรงเนี้ยก็จะเป็นเทส หรือว่าไม่ใส่เลยก็ได้นี้มันก็ไม่ใส่แล้วกันนะคะ จากนั้นค่ะในช่องนี้นะคะ จะเป็นช่องเขียนบทความนะคะ ก็คือให้เราพิมพ์ได้เลยค่ะ พิมพ์ข้อความที่เราอยากจะพิมพ์ลงไปอะค่ะ อย่างเช่น ทดสอบการใช้งาน หรือแบบอย่างถ้าเป็นเว็บไซต์จริงๆนะคะ ก็จะแบบพิมพ์เป็นเนื้อหา อย่างเช่น คุณสมบัติของ ถ้าเป็นเว็บขายของเนี่ย ก็จะเป็นแบบพวกคุณสมบัติของสินค้าชิ้นนั้นๆนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างประมาณนี้ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นพวกแท็บเมนูที่ มีให้เรานะคะ อย่างนี้ก็จะเป็นจัดกึ่งกลางอะไรเงี้ยค่ะ ก็คล้ายๆกับการเขียนข้อความการพิมพ์รายงานบนพวก Microsoft Word อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ในส่วนของcategory นะคะ ก็คือเหมือนเราเลือกหมวดหมู่ค่ะ ว่าเราจะเลือกมันหมวดหมู่ไหน ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เลือกหมวดหมู่ มันก็จะอยู่ที่ชื่อเนี้ยนะคะ แต่ถ้าเรามีการเลือกหมวดหมู่ เราก็คลิกลูกศรหรือว่าคลิกตรงไหนก็ได้ แล้วก็เลื่อนหาหมวดหมู่ที่เราสร้างไว้อะค่ะ ซึ่งวิธีการสร้างหมวดหมู่เราก็มีคลิปวิดีโอไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็ส่วน status เนี่ยนะคะ คือเราจะต้องตั้งให้มันเป็นสาธารณะตลอดนะคะ ถ้าเราไม่ตั้งเป็นสาธารณะอย่างเราเลือกเป็นunpublic นะคะ ก็ เมื่อเรากด save and run แล้วนะคะ บทความนะคะ มันก็จะไม่ไปปรากฏที่หน้าเว็บของเราให้ แล้วก็ ในส่วนของ Access ตรงนี้นะคะ ก็ให้กำหนดเป็น มันเหมือนมันถามว่าใครสามารถมองเห็นได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นกลุ่มของ user อะค่ะ ก็เราก็กำหนดเป็นสาธารณะไปก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าบทความอะ เป็นบทความที่ต้องการ เผยแพร่ให้กับสาธารณะค่ะ ก็ใช้เป็น Public ไปก็ได้ แต่ถ้าสมมติบทความนี้ต้องการใช้แค่ภายในองค์กรเท่านั้นนะคนในองค์กรต้องเห็นเท่านั้น เราก็สามารถตั้งได้ค่ะ เพราะว่าแล้วก็กำหนด user ที่เราจะต้องการให้เห็นนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นภาษาที่นำไปเผยแพร่นะคะ ก็ อาจจะกำหนด เป็นภาษาอังกฤษหรือว่าทุกภาษาเลยก็ได้นี่ก็ขอเป็นทุกภาษาแล้วกันนะคะ เพราะว่าหากเรามีภาษาไทยเงี้ย มันจะได้แบบ รองรับหรือเห็นนะคะ อันนี้ก็แท็กก็สามารถใส่ได้นะคะ keyword ที่เรานั่นแล้วก็กด enter อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะขึ้นแท็กให้เราอะค่ะ เมื่อเราใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากด save and close ได้เลยค่ะ หรือว่าจะ save เฉยๆก็ได้ แต่ว่าอันนี้แม่ขอเป็น save and close เลย จะได้มาเห็นกันว่า มัน save หรือบันทึกข้อความสำเร็จแล้วนะคะ เมื่อมัน save สำเร็จแล้วนะคะ มันก็จะแสดง message บอกว่า article successfully save นะคะ คือ มีการบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้บทความละ1บทความนะคะ ซึ่ง ในส่วนนี้ก็จะบอกถึง status ของบทความนะคะว่า เผยแพร่อยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตัว title ที่เราสร้างไว้อะค่ะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ อันนี้ article ก็คือเหมือนแบบว่าเราต้องการให้แสดงบทความนี้แสดงแบบไหน อย่างอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบชื่อผู้เขียนนะคะ ว่าใครเป็นคนเขียน เพราะว่าในระบบอะมันก็จะมีมากกว่า1คนอยู่แล้ว ก็ใครเป็นคนเขียนมันก็จะแสดงบอกว่า ชื่อผู้เขียนคนนั้นนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นภาษา อันนี้ก็จะเป็นวันนะคะ ของที่เขียน บทความนี้ขึ้นมาค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการสร้างบทความนะคะ หรือว่าการ สร้างตัว Article นะคะ ใน Joomla นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ